ร่วมทำมาหากินโดย ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
เสียงเสภามาแสดงแถลงขับ เป็นลำดับเริ่มรายการได้ขาน ขาย ทางช่องวันสามสิบเอ็ด รู้ทั่วไทย ผู้หญิง ทำมาหากินยุคใหม่ มา แสดงพิธีกรสี่สาวพราวเสน่ห์ต่างหาเฮถอยลำดับ จับมา ทะเลง คุณนูแม่มคุณหายคอยจัดแจง คุณสุนารี คุณตาคอยแกล้งกันเฮ ฮา เชิญสดับรับชม ให้สมจิต สร้างอาชีพแนวคิด สร้างคุณค่า ช่วงบ่ายสอง จันทร์ถึงศุกร์ ทุกเวลา มาเถิดนะ มารับชม ให้สม อุรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น โอ้โห
เพราะไหม
วันนี้สนอหูมากเลยคุณแม่เสียงเพราะมากอยากเห็นคนร้องจังเลย
เออ
ของเรายังไม่ใช่แนว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทางงั้นเล่นเกมนิดนึงไหมคุณผู้ชม
เล่นเกมอะไรแม่
มีเกมให้เล่นด้วยเหรอ
เอาไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังไม่เห็นหน้าเลยว่าน้องคนไหนเป็นคนร้อง
โอ้โห
ค่ะ
ได้ยินเมื่อกี้เพราะมาก
แต่โหแบบหนูว่านะโหต้องเป็นรุ่นใหญ่แน่ฟังจาก
คือเขาขับ
ใช่ใช่
เสียง
ฟังเสียงใช่ไหมเมื่อ้กี้เสียงหวานจับใจเลยอะ
โอ แม่ขวัญจิตประมาณนั้นนะเนาะอารมณ์อ่ะ
ขับเสภาก็ต้องรุ่นใหญ่แหละ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เรามีให้เลือกแค่สองคนเอง
ใช่
ช้อยส์นะ
ค่ะ
อ่า
สองคนว่าน้องคนไหนคือตัวจริงในการขับเสภาเมื่อสักครู่นี้ขอเชิญพบกับน้องทั้งสองค่ะ
เชิญค่ะ
ยืนตรงนี้เลยลูกยืนเลยค่ะ หนูไม่ต้องพูดอะไรนะคะแล้วเดี๋ยวทุกคนจะทำการถ่ายว่าเสียงหวานหวานเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นเสียงของน้องคนไหน
อ่า กลับ กลับ เอาไปสิ กลับ
ที่น้องออกมาเนี่ยก็มีกลับอยู่ในมือคนละคู่เราต้องดูว่าการเคาะจังหวะกลับเนี่ยถ้าคนขับเสภาเป็นเขาต้องเคาะจังหวะเป็นแม่กลับ
อ่าจังหวะต้องได้
งั้นน้องคนที่หนึ่งเชิญค่ะ
อ่าเชิญน้องคนที่หนึ่งเคาะค่ะ
ได้จังหวะได้อยู่
ได้
เออเอาแห้งนะลูกเอาใส่หมูแดงด้วยลูก
น้องคนที่สองค่ะ
ขอดูจังหวะหน่อยลูก
โอ้
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็มีการเหมือนโยนโยนหน่อยๆเนาะคนละแบบเลยนะคนละแบบเลยนะขออีกนิดได้ไหมแม่ให้
เอื้อนเอื้อนหัวสักนิดนึงอ่ะ
นิดนึงฟังเอื้อนสักคนละนิดนึง
งั้นมาฟังเสียงน้องคนที่หนึ่งค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเสียงเพราะมากเลยแต่ไม่เข้ากับหน้าเลยนะคุณแม่
ปอดใหญ่ดีเนาะ
เป๊ะเลยอ่ะ
และมาฟังเสียงของน้องคนที่สองค่ะ
เดี๋ยวบอกว่าแตกต่างกันมาก ทั้งที่เขาก็เปิดกันเดิม แม่ มันต่างกันชัดเจนเลยอ่ะ มันต่างกันมากอ่ะมันโหมันชัดเลยชัดมากเลยนะเจ๊นะ
ชัด
มากแตกต่างกันมาก
ชัดมากเลยว่าหูใหญ่ไม่ดี
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วที่
เราต้องเลือก
ที่จะต้องเลือก
หาหาเนี่ยหา
ว่าคนที่ขับเสภา
เราเราสามคนต้อง
คือเสียงของน้องคนที่หนึ่งหรือคนที่สองคะ
อ่า ถ้าคนขับเสภาเป็นเขาต้องเคาะจังหวะเป็นแม่
ได้จังหวะได้อยู่
ได้
เราสามคนนี้นะคิดว่าคนที่เป็นคนขับเสภาตัวจริงคือ
น้อง
น้อง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง
ยังไงก็ใช่
เอางี้ได้ไหมขอแบบเปิดแมสอะเปิดแมสได้ไหม พี่รบกวนนะหนูหนูสุดยอดจริงๆจับมือหน่อยจับมือหน่อยมากเลยขอขอดูแบบตอนเปิดแมสนะอยากอยากดูรูปปากด้วยตอนร้องว่าเจ็บมากรูปปากหนึ่งสองสามอ่ะ
แม่หนูว่าผมว่าไม่มีปัญหาครับ
ไม่ว่ามันที่ไม้อะเป็นนี่แหละ โธ่
แม่หนูก็อายเขานะ
แขกรับเชิญของเราตัวจริงคือน้องมินจันจิราค่ะ ถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนคอละครจากจากวงวงจะต้องคุ้นเคยกับเสียงเสียงที่ร้องขับเสภาในละครแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นเสียงของใครจนถึงวันนี้เป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นเสียงของมินเองเหรอลูก
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
โอ้
โอ้ยเหรอลูก
เหรอ
โอ้ยเราก็ได้แต่
มีนพวกพวกเรานั่งคุยกันนะบอกเหมือนแบบเป็นรุ่นใหญ่เลยนะเจ๊เนาะ
ขนลุกเลยอ่ะ
ใช่เราก็คิดว่า
ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่อะลูก
เป็นรุ่น
ตอนที่เริ่มขับเรื่องแรกเลยตอนนั้นอายุสิบเจ็ดค่ะ
อุ้ยตายแล้วสิบเจ็ดเอง้อ่ะ
โอ
หนู
ทำมากี่ปีอะลูก
เออหนูทำมากี่ปี
ตอนนี้ได้ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีถือว่าเป็นงานประจำลูกเลยไหมเนี่ย
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คงเป็นอดิเรกค่ะเพราะว่าหน้าที่หลักของหนูคือเรียนในตอนนี้ค่ะแต่ว่าก็หารายได้เสริมค่ะใช่ค่ะ
อืม คนที่ไหนนะลูก
คนสุพรรณบุรี
คน
ก็น่าจะใช่
ค่ะ
สุพรรณเออ
แล้วล่ะ
มีไปแข่งไหม
แข่งขับเสภาที่ไหนไหม
เคยมีโอกาสแข่งขับเสภาชิงถ้วยพระราชทานค่ะตอนนั้นต้อนนั้นได้ที่สองของประเทศไทยค่ะ
โอ
ว้าว
โอ้ยรางวัลใหญ่เลยนะ
เงินรางวัลสูงสุดที่หนูได้คืออะไรลูก
เคยได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันขับร้องเพลงไทยงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนเป็นชนะระดับประเทศค่ะ
นู่นระดับประเทศนะคุณแม่
ได้ได้รางวัลใหญ่ๆมาทั้งนั้นเลยเนาะ
อ๋อ
แล้วทำไมไปไงมาไงถึงหนูถึงได้มาทำงานแบบเป็นอาชีพ
ใครชักชวนใครชักชวน
ใครชักชวนให้มาขับเสภาในละครจักรวง
คือตอนนั้นเริ่มจากที่ไปแข่งการขับเสภาชิงถ้วยพระราชทานนี่แหละค่ะ
อือหือ
แล้วบังเอิญว่ากรรมการที่ตัดสินน่ะท่านก็เห็นแววของเราเลยพาเราไปฝากก็เหมือนกับว่าแนะนำให้รู้จักท่านพลตรีประภาสซึ่งพลตรีประภาสสกุลตนาท่านเป็นคนขับเสภา
อือหือ
อืม
เดิมอยู่แล้วกว่ายี่สิบ
อ่าฮะ
ค่ะ
ปีค่ะไปเรียนเอาความรู้กับท่านแต่บังเอิญพอดีว่าคนขับเสภาผู้หญิงเดิมเขาเกิดไม่ว่างอะค่ะ
อืม
หนูก็เลยได้มีโอกาสไปขับแทนตอนนั้นไปขับแทนเฉยๆนะคะยังไม่ได้เป็นตัวจริงค่ะ
ยังไม่ได้จริงจัง
อ๋
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วขับนานแค่ไหนกว่าจะได้เป็นตัวจริง
อ
ประมาณเกือบปีได้ค่ะ
โอ้โหแทนนานมากนะลูก
โอ้โห
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายตัวจริงก็กลับมาไหมคะ
ไม่ค่ะ
ฮะ
อ้าว
แต่แทนที่แทนยาวเลย
หนูก็เลยเป็นตัวจริงเลยทีนี้
เอ
ใช่ค่ะ
โอ้
อเห็นไหมเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้คุณแม่
คือ ใช่
เรื่องแรกที่หนูขับเสภาในละครจากจากวงวงเรื่องอะไรลูก
จำได้ไหม
เรื่องอุทัยเทวีค่ะ
อุทัย
ใช่ค่ะ
โอ้แม่ดิฉันดูทุกวัน
เทวี
ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่ในละครรู้สึกยังไงลูก
อืม
ดีใจมากอะค่ะตอนนั้นหนูจำความรู้สึกได้เลยคือเรียกพ่อเรียกแม่มาดูพ่อก็โทรบอกป้าบอกว่าให้รอฟังเสียงไอ้มินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
โอ้ยเอ็นด
ดูดูบูอกทั้งอำเภอเลยลูก
เออแม่น่าจะอย่าง
บอกทั้งอำเภอ
เสียงลูกฉันเสียงลูกฉันนะ
นั้นอ่ะ น้องคนต่างจังหวัดอะ
เออ
มีเรื่องไหนไหมที่ลูกขับเยอะสุดเลยได้ร้องเสภาเยอะสุด
น่าจะเป็นสังทองค่ะเพราะว่าสังทองเนี่ยปีกว่าเลยค่ะเล่น
กว่าจะเสร็จเหรอลูกเหรอ
ใช่ยาวนานมากอ่ะ
ใช่ค่ะ
แม่ละครชักวงอะเรื่องละครสร้างบ้านแม่
นานนะ ใช่
เป็นร้อยตอน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คนเล่นนี่รวยเลยอ่ะสบายเลยผ่อนบ้าน
ใช่ค่ะ ค่ะ
มัน
ผ่อนรถหมดพอดี
เวลาแต่ละเรื่องอ่ะมันขับกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ต้องบอกว่าเสภาเนี่ยจะจะขับไม่เท่าละครนะคะเหมือนกับละครเล่นเสาร์วันเสาร์เนี่ยอาจจะมีหลายๆตอนแต่
อืม จ้ะ
วันนั้นเสภาอาจจะมีบทเดียวก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอเอาแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ค่ะใช่
แต่
อ๋อมันอยู่ที่เขาจะเอาไปเข้าช่วงไหน
ค่ะแล้วแต่ ใช่ค่ะใช่แล้วค่ะ
เคยนับไหมว่าหนูขับมาแล้วกี่เรื่อง
อ่า
หนูขับมาประมาณ เกือบเกือบสิบเรื่องได้ค่ะ
โอ้โห
เห็นยังดูวัยรุ่นแบบนี้แต่ชั่วโมงบินในการขับเสภาไม่ธรรมดาเลยค่ะจากงานที่ได้มาโดยบังเอิญกลายเป็นอาชีพเสริมที่ทำมาหากินมาหลายปีเคยสงสัยไหมล่ะคะว่าอาชีพขับเสภารายได้เขาเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอช่วงหน้านะคะมีเฉลย
นี่เลยหนุ่มหล่อแห่งปีตลอดกาลของเราค่ะพี่โน่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะรู้ไหมตอนตอนพี่โน่หนุ่มๆหนุ่มแบบยังเด็กนะยังเด็ก
นี่เราไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ พวกรุ่นบันไดวนด้วยกัน
เวลาเห็นพี่โน่นะหนูแบบมั่นใจเลยว่าผู้ผู้หญิงทุกคนที่อยู่ใกล้อ่ะหัวใจต้องหวั่นไหว
เขามีเสน่ห์
ใช่
ย้อนย้อนไปเมื่อยี่สิบปียิ่งแบบหนักเลยอ่ะ
ทุกวันนี้ยังเป็นเชื่อเขาดิ
ไม่ไหวแล้วแม่
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ไม่ถึงอะไรไม่ไหว
เป็นไงครับ
เวลาฉี่ฉี่รถขาแล้ว
เจอพี่โน่ครั้งแรกบนเครื่องบินนะ
อืม
พี่โน่
เฮ้ยเจ๊เจ๊ลองที่สามหมื่นฟุตเลย
ไม่เจอหัวแรกยังไม่เคยร่วมงานกันแล้วเราก็ทักบอกว่าน้องสุสุเชื่อไหมครับว่าผมเป็นคนนักร้องลูกทุ่งเนี่ยสุเป็นหนึ่งในคนที่ผมชื่นชอบเสียงที่สุดจำได้ป่ะ
จำได้
แล้วยังบอกว่าสุถ้าพี่แต่งงานนะตอนนั้นไม่คิดว่าจะแต่งงานไงสมัยก่อนไม่คิดจะแต่งงานบอกว่าถ้าพี่แต่งงานสุร้องเพลงให้พี่นะในงาน
แต่วันนั้น
เนี่ย
ตั้งแต่เจอคนแรกทักเลยว่าแล้วเขาก็ไปร้องเพลงให้งานแต่งงานจริง
ๆรอมาจนแบบว่านักร้องก็แก่ไปแล้ว
แก่ไปแล้วก็หมดแล้ว
ฉันชอบเจ้าชอบไปกับเขาไปไหนก็ตามเขาจะมีเรื่องเล่ามีความฮามีความสนุกคือไปกับพี่โน่ไม่เหงาเอางี้ดีกว่า
คนสนุกไงคุณพ่อเป็นคนสนุก
ครับก็สนุกจนลืมดูแลตัวเองเหมือนกันนึกออกไหมเราเป็นคนดื่มเป็นคนเที่ยวเป็นคนทำอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำอะไรทำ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 คือหลังๆก็ไปทำสวนทำไร่ทำอะไรของเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง
ค่ะในวันนั้นพี่โน่ไม่ดูแลตัวเองเลยเหรอ
คือน้อยมากอ่ะนี่ไงเคยพังถึงขนาดที่ว่าคนทักอ่ะเราใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเท้าแตะไม่ได้คิดอะไรไงไม่ได้แต่งหน้าทำผม
เขาทักว่าไงฮะ
คุณนีโน่หรือเปล่าทักก่อนไม่มั่นใจไงคุณนีโน่บอกครับผมนีโน่ครับเออทำไมตัวจริงไม่เห็นหล่อเนี่ยมัน แปลวไหม
เจ็บปวด
เจ็บปวดเจ็บปวดใช่ใช่ตอนที่เราไม่ดูแลตัวเองก็เป็นแบบนี้
ก็นวดโดนลุมมานะ
เออก็สมควร
บางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้โน่หน้าเพิ่งต่อยมา
โอ้ยตอนนั้นหน้าโซมมาก
มันโซมมันโซมมันไม่ได้ดูแลเนี่ยไม่ว่าริ้วรอยนะครับที่เนี่ย
ตรงไหน
หน้าผาก
หน้าผาก
นี่เนี่ยเห็นไหมมันมันเป็นเส้นตรงนี้มามันย่นมาก คืออันนี้ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะอันนี้เกิดจากการแก้ปัญหาของผมเองหน้าผากใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มตรงนี้ มันไหม้เป็นปื้นหมดดูสิครับมันเป็นสีดำๆมันมันเป็นขึ้นมาเป็นปื้นหมดเลย
อืม
แดดนะพี่นะแดด
เราก็สั่นแล้วคราวนี้ไม่ได้แล้วคนทักขนาดนี้ก็ไปหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครว่ามีอะไรดีก็
เนาะ
อือหือ
เอามาใช้พอกใช้ทาใช้มาร์คใช้ทำทุกอย่างคือมันไม่แทบไม่เห็นผลอะไรเลยจนกระทั่งมาเจอน้องเปิ้ลภารดี
อืม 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 อ่า
เราก็เคยเห็นเปิ้ลอ่ะตอนคลอดลูกใหม่ๆแล้วผิวก็พังแล้วอยู่ดีเขาสวยเหมือนกับเหมือนกับตอนเขาเข้า
อ๋อ
อ๋อ
วงการเลย
อ๋อ
คือผิวเขาดีมากเราก็ถามเปิ้ลเปิ้ลทำอะไรเปิ้ลก็บอกพี่หนูใช้ไตรลาจีน่าเราก็บอกว่าไตรลาจีน่าซื้อได้ที่ไหนไม่รู้จักจริง
อ่า
อ๋อ
เขาบอกโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเลย เราก็เอ๊ะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมันโทรทัศน์นี่หว่า
อ่า
คือเป็นคนที่ไม่ไม่ก่อนไม่เชื่อเรื่องของที่ขายในโทรทัศน์
เออ
แต่เปิ้ลไม่น่าโกหกเว้ยอ่ะก็ลองโทรไปสั่งสิ่งที่ได้มาคือเซรั่มกระปุกแดงตัวเนี้ย
อืม
ค่ะ
นะครับวันแรกที่เปิดใช้ความรู้สึกของเราก็คือเอาอีกแล้วฉันต้องเจอไอ้ครีมที่มันเหนอะเหนอะหนาๆ
อ่าเหนียวเหนียวเนอะเนอะ
แต่ปรากฏว่านี่ก็เป็นเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นก็แตะอย่างเงี้ยผู้ชายก็เอามือแตะอย่างเงี้ยแล้วก็ลูบให้ทั่วใบหน้าแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะออกมาข้างนอกนอกห้องนอนเนี่ย
อ่าฮะ
กินน้ำแตะหน้าตัวเองเฮ้ยมันซึมเร็วมาก
ไม่หนืด ไม่หนืด
ไม่เหนอะเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือตอนเช้าเรามีความรู้สึกว่าผิวของเราใบหน้าของเรามันชุ่มชื่นขึ้น
เมื่อเนอะนะอ่ะ อ่
อืม
ใช้ไปได้สักสองอาทิตย์เท่านั้นเอง
า
ช่างแต่งหน้าทักเลยว่าไปทำอะไรมา
อืม
เฮ้ย
ทำไมรูขุมขนกระชับรองพื้นเนี่ยมันติดง่ายแล้ว
อืม
เราก็เอ๊ะใช้บางตัวมาสองเดือนบางตัวเกือบปี
อืม อืม
มันไม่มันไม่เห็นผลอะไรเลยแต่นี่สองอาทิตย์เร็วขนาดนี้ส่งไปให้เพื่อนเลยที่มีแลบตรวจ
อืม อ๋อ
บอกให้ตรวจให้หน่อยว่ามีสเตียรอยด์มีประหลอดมีอะไรไหมเพื่อนก็ตรวจเช็คให้เรียบร้อยบอกว่าไม่มี
ค่ะ
โอ
อืม
้
ใช้ได้เลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวเลยตั้งแต่นั้นผมก็ใช้มาตลอดใช้ได้ไปประมาณสักสองกระปุกกว่าๆเชื่อผมไหมครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับผมไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยใต้ตาตีนการ่องปากร่องคางหรือแม้กระทั่งโหนกแก้มที่เป็นปื้นตรงนี้กระจ่างใสเห็นได้ชัดจนคนทักตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสามปีกว่าแล้วไม่เคยเปลี่ยนใจจากไตรลาจีน่า
ว้าว อือฮึ
อ๋อ
นะครับนี่ห้าสิบห้าเต็มแล้ว
อืม
กำลังกำลังจะเข้าสู่ปีที่ห้าสิบหกแต่ขอบอกว่าห้าสิบห้าไปเรื่อยๆแล้วจะไม่ขึ้นจะไม่ขึ้นราคานี้แล้ว
อ๋อ จะไม่ ไม่ขึ้นราคาแล้ว
คือจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าวันนี้นะครับมารายการผู้หญิงทำมาหากินทั้งทีนะผมก็เลยต้องเอาโปรดีๆโปรนี้หนึ่งปีจะมีครั้งเดียว
ค่ะ
Yes
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มให้เตรียมหยิบโทรศัพท์แล้วเอาไม่เอายังว่ากันทีหลัง
อือหือ
อืม
เงินยังไม่ต้องเสียแต่ต้องจองให้ได้จองสิทธิ์ของคุณให้ได้
ครับ
จองไม่ทันรออีกทีสิ้นปีหน้าครับ
โอ้โห
อืม
โปรวันนี้ห้ามพลาดเงินไม่พร้อมเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรจองไว้ก่อนแล้วก็เตือนว่าสายเต็มเร็วมากผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้น
อืม อือหือ
อืม
โทรเข้ามาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ หรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าวันนี้ครับ box set ของเรานะครับ box set นี้เป็นสามชิ้นครับ
อืม
เป็นกระปุกใหญ่สองและลิปสติกนะครับสีหรูสุดสวยนะครับอีกหนึ่งแท่ง
ลิปสติก อืม
แถมขนาดพกพาไปอีกสองหน้ากากผ้าอีกหนึ่ง
อืม
หกชิ้นนี้จาก เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้คุณจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทครับผม อ้าวผมพูดตรงๆว่าผมมาตรงนี้ผมไม่ได้มาขายแล้วชีวิตผมจะรวยขึ้นหรือว่าอะไรผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดอยู่คือผมอยากให้คนใช้ของดีจริงๆแล้วไตรลาจีน่าเป็นของคนไทยซึ่งนะครับวิจัยแล้วก็คิดค้นพัฒนามาต่อเนื่องเพื่อผิวของคนไทยเพราะฉะนั้นรีบโทรมาจองนะครับผมบอกให้ว่าสองร้อยสายใกล้หมดแล้วล่ะครับ
เขาบอกเขาบอกไม่มีแล้ว
มาที่นี่ก็
หมดแล้ว
เอาปีหนึ่งมีครั้งเนี่ยผมเพิ่มให้อีกร้อยสายแล้วกัน ทุกคนรอคอยกันมานานนะเอาให้คุ้มไปเลยโทรจองวันนี้รับลิปสติกนะผมบอกก่อนว่าคุณภาพเดียวกับลิปสติกที่แท่งละหลายๆพันบาท นะครับโรงงานอย่างดีทำมาอย่างดีสีหรูมากผมจะบอกให้ฟังโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่านะครับชุด box set ครับสามชิ้นนี้นะครับกระปุกใหญ่สองลิปสติกหนึ่งแถมพกพาสองหน้ากากผ้าอีกหนึ่งในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทนะครับใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวพี่หมูดิลก คุณปานธนพรคุณปุ้ยพิมลวันคุณกิ๊กมยุรินทร์คุณคิมนะครับหรือแม้กระทั่งเชฟป้อมทุกคนใช้จริงถ้าไม่ดีไม่กล้ามาพูดกันหรอกครับนะครับโปรนี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวเงินเดือนยังไม่ออกเงินยังไม่มียังไม่ต้องจ่ายสักบาทแต่ขอให้จองสิทธิ์ของคุณครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายจองไม่ทันรออีกทีสิ้นปีหน้าครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าของเรานะครับเหลืออีกไม่กี่สิบสายแล้ว box set สามชิ้นพกพาสองหน้ากากผ้าหนึ่ง หกชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทอย่าลืมว่าใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนเพราะเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือค่อยจ่ายก็ได้โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
คุณผู้ชมค่ะเวลาเราจะสังเกตดูนะ
ขออนุญาต
สีแซ่บอ่ะ
แดงหรูแดงหรู
เวลาเราจะซื้อหรือเวลาเราจะใช้อะไรอ่ะหนึ่งเราจะดูจากคนที่ใช้
ครับ
อ่าสองเราจะดูว่าเขาอยู่มานานแค่ไหน
ถ้าไม่ดีจริง
ถ้าไม่ดีจริงเขาจะอยู่ได้ไม่นาน
คือเอา
ใช่
ไปเปิดที่บ้านที่ไหนก็ได้นะครับผมใช้เองจริงๆไม่มีตัวอื่นใช้ไตรลาจีน่ามาอย่างเดียวตลอดสามปีแม่ผมพ่อผมใช้หมดแล้วนะครับเลิกใช้ครีมต่างประเทศแล้วเหมือนกันใช้แต่ไตรลาจีน่าครับโปรดีๆโปรนี้หนึ่งปีจะมีครั้งเดียวจองไม่ทันรออีกทีสิ้นปีหน้าครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไตรลาจีน่าของเรานะครับชุด box set ครับสามชิ้นนี้นะครับกระปุกใหญ่สองลิปสติกหนึ่ง แถมพกพาสองหน้ากากผ้าอีกหนึ่ง หกชิ้นในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทอย่าลืมว่าใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้น
เพราะว่าโปรนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณผู้ชมโทรเลยค่ะวันนี้ขอบคุณหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไตรลาจิน่าและขอบคุณพี่โน่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กลับมาทำมาหากินกับน้องมินสาวเสียงหวานขับเสพามืออาชีพกันต่อค่ะงานที่เด็กรุ่นใหม่อาจไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักแต่บอกเลยนะคะว่ารายได้เนี่ยไม่ธรรมดา
รายได้ก็ให้ยังไง
ค่ะรายได้นี่ก็เป็นต่อตอนนะคะเหมือนกับว่าถ้าฉากหนึ่งฉากสิบสองมีกี่ตอนอย่างเงี้ยเขาก็จะนับเป็นฉากฉากละ สามพัน บาทค่ะ
โอ้ ก็ไม่เยอะนะ
เป็นฉากนะไม่เป็นตอนนะไม่เป็นฉากนะ
โอ้ยรายได้ไม่ธรรมดาเลยนะจะบอก
ถ้าตกต่อเดือนลูกถ้าตกต่อเดือนเคยได้
เอาเยอะ
เคยนับไหม
เคยได้เยอะที่สุดทำงานอาทิตย์ละวันแต่ว่าได้ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ สองหมื่นเจ็ดพัน
ก็ใช้แต่เสียงก็ยังดี
มินไม่ได้ขับเสภาคือขับเสภาเป็นเดียวคือแต่งเนื้อมันเนี้ยแต่ง
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้หนูแต่งเหรอลูกเหรอ
ใช่ไหมลูก
โอ้สุดยอดขอบคุณมากมิน
เก่งอ่ะ
เก่งเลยอ่ะ
สุดยอดเลยลูกอ่ะ
พี่ไฮพี่ไฮชอบอยากฝึกกับลูก
ถ้าถ้าฝึกเราต้องเราต้องมีอะไรเทคนิคอะไรเป็นพิเศษ
แก่ๆอย่างพวกแม่พวกพี่ได้ไหมยังได้อยู่ไหม
จริงๆจะบอกวันนี้วันนี้หนูไม่ลำบากใจเพราะว่าแม่แต่ละท่านก็คือระดับครูทั้งนั้นเลย
โอ้โหโลกอ่ะให้โอกาสพูดใหม่
ถ้าจะขับเสภาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องเน้นและสำคัญคืออะไร
ค่ะต้องบอกว่าการขับเสภาเนี่ยจะมีเรียกว่า skill การเอื้อนจะเริ่มเริ่มจากอย่างสั้นกลางแล้วก็ไปยาวค่ะซึ่งเราต้องเลือกใช้แล้วแต่ใช่ค่ะแล้วแต่อารมณ์ของบทนั้นๆด้วย
ยังไม่ต้องไปเนื้อลูกเอาแค่ skill การเอื้อนก่อนเอื้อนก่อนเอออ่ะมา เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเจ๊มันกระเสาไปอะ
ยากกว่ายาก
ไม่ใช่กระเสาเสียงเจ๊สั่นเลย
อันนี้เขาเรียกว่าต้องมีพรสวรรค์ไหมคะบรรดาครูทั้งหลาย
แน่เลย
อันนี้คือพรสวรรค์ด้วยไหม
จริงๆมันเป็นพรสวรรค์อยู่แล้วแต่ว่า
บวกกับการได้ฝึกกับครูดี
และได้ฝึกกับครูบาอาจารย์มันมีเทคนิคมันมีเขาเรียกศาสตร์ที่มันแตกต่างกันออกไปค่ะคุณแม่
ช่วงโควิดกระทบหนูด้วยไหม
กระทบไหมลูก
กระทบค่ะกระทบมากเลยค่ะ
เพราะว่าละครเขาไม่ได้กลับมาถ่าย
หยุด
ไปนานไหม
เอ่อรอบแรกก็เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้พูดเป็นรอบๆเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเพราะว่าพอพอโควิดรอบที่หนึ่งมาเนี่ยหนูไม่ได้ขับมาเจ็ดเดือนแล้วพอได้กลับมาทำงานประมาณครั้งสองครั้งเองก็เป็นอีกแล้ว
รอบสอง
รอบสองอีกนานแค่ไหนลูก
อ๋อหลายเดือนค่ะ
รอบสองเนี่ย
หลายเดือน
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 ตอนไม่มีงานหนูทำยังไง
หนูทำอะไรอะเออน่ะช่วงนั้นอะ
ก็ช่วงที่ไม่มีไม่มีการขับเสภาหนูก็ทำออนไลน์ค่ะไปตามกระแสเราต้องรู้จักประยุกต์ทุกทุกอาชีพมีความเสี่ยงอะค่ะก็ต้อง
อืม อืม
พลิกแพลงก็คือตอนนี้หนูมีหารายได้พิเศษก็คือการไลฟ์สดขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ
โอ้แล้วหนูต้องขับเสภาขายด้วยไหมลูก
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ต้องค่ะ
แม่
รายได้ถ้าเทียบกับขับเสภา
ต้องบอกว่าขับเสภาก็คือเยอะกว่าล่ะค่ะ
อ๋อ
เนาะแต่ก็พออยู่ได้
ใช่ค่ะ
คุณ
ดีกว่าเป็นศูนย์
ใช่ค่ะค่ะ
แม่คุณแม่อยากเห็นน้องเขาไลฟ์
ยกมา
มามามา
อันนี้เสื้อผ้าหนูป่ะลูก
หนูยืนตรงนี้ได้เลยใช่
ไม่ค่ะเป็นเป็นเสื้อผ้ามือสองที่เหมือนหนูรับมาขายอีกทีค่ะคือต้องบอกก่อนว่าตัวพวกเนี้ยเป็นเป็นเสื้อผ้างานป้ายอะค่ะ
อ๋อ เขาก็เลือกสไตล์เขา อ่าอ่า
คือเขาจะมีหลายแบบคืองานป้ายกับแฟชั่นอะไรเงี้ยราคาราคามันก็จะ
จ้ะ
up ขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คืองานป้าย
เราก็จะไปไปขายในกลุ่มงานป้ายที่เขาหาเสื้อผ้าแนวนี้ชอบชอบกันอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะชอบสำเนียงน้องมากเลย
<laughs> น่ารักน่าเอ็นดูลูกเวลาหนูไลฟ์ขายหนูหนูทำยังไงอะลองทำให้ดูหน่อยสิลูก
ค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มที่ตัวนี้นะคะ
คนดูเยอะไหมลูกคนดูเยอะไหม
เอ่อประมาณหกสิบเจ็ดสิบคนประมาณนี้ค่ะแล้วแต่รอบค่ะ
อ๋อ อ่
อ่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นเซตงานป้ายลินดาไซส์
า
S ค่ะ
อ่า
ลูกค้าถ้าใครรับ ซี เอฟ มานะคะตัวนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์ไม่มีตำหนินะคะใหม่กริบเลยตัวนี้ให้ไปเลยสี่ร้อยบาทถ้วนค่ะถ้ารับ
อ่า
F มาใส่ราคาสี่ร้อยมาเลยนะคะตัวนี้งานป้ายลินดาไซส์ S เราก็จะมีโชว์อย่างนี้ค่ะ
ได้
เออได้
ได้ เวลาขายหนูได้ยอดคือทุกครั้งยอดมันจะเป็นยังไง
กำไรเนี่ยต่อตัวจะตกประมาณตัวละหกสิบบาทค่ะ
โอ้แม่คุณ
อ่า
ขายไม่แพงเลยนะจริงๆแล้วนะพี่เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้ามาก่อนจริงๆนะแม่จริงๆกำไรต่อตัวนะมันต้องร้อยอัพขึ้นนะ
<laughs>
จริงมันอยู่ไม่ได้
ขายเสื้อผ้าเนี่ยกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่
มิ้นไม่กล้าเอาร้อยเหรอลูกเหรอ
ค่ะคือต้องบอกว่าในความโชคดีของหนูอะซึ่งต่อให้มีสถานสถานการณ์โควิดอะค่ะแต่ต้องบอกว่าหนูยังมีพ่อแม่ที่
ค่ะ อืม
คอย support เพราะว่าหน้าที่
อืม
อ๋อ
หลักเราคือเรียนแต่ว่าตรงเนี้ยที่หนูคิดทำขึ้นมาเพราะว่า ไม่อยากรบกวนแม่เยอะจากจากที่เมื่อก่อนน่ะคือเราจะเป็นคนที่
อืมเอ็นดู
จ่ายในส่วนของค่ากินค่าอยู่อะไรเองพ่อแม่จะรับผิดชอบส่วนค่าเทอมค่าที่พักอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
อืมอืม
แต่พอโควิดมาปุ๊บหนูทำงานไม่ได้อะทุกอย่างก็คือพ่อกับแม่ก็ต้องเพิ่มขึ้นหมดหนูก็เลยใช่
เราก็เลยอยากจะแบ่งเบาภาระ
ใช่ค่ะ
ได้นิด
เอาอีกแล้ว
ตัวนี้เหมาะกับไฮ
เป๊ะเลยอ่ะ
เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องกำลังเรียนอยู่หนูเรียนที่ไหน
ใช่ค่ะ หนูเรียนอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โอ้
ปีไหน
ค่ะ
ปีไหนลูก
แล้วลูก
ปีสี่ค่ะปีสุดท้ายแล้วค่ะ
ปีสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
เกรดเกรดเกรด
ได้ประมาณ สามจุดสี่ศูนย์ ประมาณนี้ค่ะสามจุดสี่
อ๋อตบมือ
ขอบคุณค่ะ
สามคนนี่ถือว่าเก่งนะ
ใกล้เรียนจบแล้วนะใกล้จะจบแล้วนะ
ค่ะ
จบแล้วหนูคิดอะไรต่อไหมจะทำงานอะไรต่อลูก
ความฝันหนูสองอย่างที่ที่ชอบพอๆกันเลยคือหนึ่งอยากเข้ารับบรรจุอยู่ที่กรมศิลปากรนะคะแผนกขับร้องแต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าการที่หนูไปศึกษาในการสอบเข้าอ่ะเขาไม่ได้เปิดรับทุกปีอะค่ะ
อืม อืม
จ้ะ
บางทีสี่ห้าปีถึงเปิดรับครั้งหนึ่ง
เราก็ต้องรอนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะหนูก็เลย
แต่บางอย่างมันเหมือน Born to Be นะ
ค่ะ
หนูว่าเป็นตัว
อ๋อ
ตัวแทนนักร้องที่เขามา
ตอนนี้มากลายเป็น
ขับเสภาเห็นไหม
เขายังไม่กลับมาเลย
ค่ะ
ใช่สุดท้ายดูดิหนูต้องเป็นตัวจริง
ค่ะ
อืม
มันไม่ไม่แน่นะลูก
เราอันนี้อันนี้คือความฝันของมินเหรออยากอยากเข้ากรมศิลป์นะลูก
ใช่ค่ะ
และอีกอันหนึ่งอ่ะลูก
ใช่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งหนูชอบวงการบันเทิงค่ะเพราะว่า
อืม
ในความชอบอะเราไม่ได้ อิงกับชื่อเสียงอย่างเดียวเพราะว่าทุกวันนี้เราเคยได้มีโอกาสลิ้มรสของ กล้องของการได้ออกทีวีและ
อืม
แต่ว่าหนึ่งสิ่งเลยที่หนูเชื่อก็คือมันจะทำให้พ่อแม่เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ
รู้
อยากทำอะไรในวงการบันเทิง
แล้วก็ หนูอยากลองอยากทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอะค่ะถ้าได้มีโอกาส
อะไรก็ได้
เฮ้ย
ใช่ค่ะอะไรก็ได้เลย
มิน มินไม่อยากเป็นนักร้องเหมือนพวกพี่บ้างเหรอเป็นนักร้องอะร้องเพลงเลย
ก็
หนูเคยไปประกวดไหมลูกเคยไปประกวดร้องเพลงไหม
ชอบค่ะ เอ่อไม่ค่อยร้องลูกทุ่งค่ะ
มีไอดอลไหมลูกมีไอดอลไหม
หนูชอบพี่ปาวลีมากเลยค่ะ
โอ
หนูเคย้ร้องเพลงเขาไหม
เคยร้องค่ะร้องได้เกือบทุกเพลงแล้วค่ะ
อุ้ยยา
ว้า
แม่แม่ให้ให้น้องร้องเพลงเป่าได้ไหม
วไอเปาร้องเพลงอะไรบ้างอ่ะ เอางั้นร้องเลยลูก
การที่จะเป็นนักร้องลูกทุ่งฟิวชั่นนะลูกจ่ริงน้องมีอยู่แล้วค่ะต้นทุนที่ดีแต่ว่า
ใช ใช่
ฝึก
แค่เขาคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าไปปิดกั้นตัวเองลูกจริงๆหนูทำได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะเสียง
อืม
ทำได้ดีด้วย
เสียงหนูมีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าหนูหนูร้องแนวไหนก็ได้ลูก
ใช่
ค่ะ
อืม
สากลยังได้เลยหนูอย่าไปตีกรอบตัวเองลูกจ๋ามีนชอบเต้นไหมลูกเคยแอบไปฝึกเต้นเคป๊อปบ้าง
เออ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 
ไปรถแห่กับเขาไหมอะไรเงี้ยเคยไหมลูก
มีโจ๊ะโจ๊ะรถแห่เงี้ย
จริงๆถ้าเกิดเต้นมั่วๆได้ค่ะ
เออ
แต่ถ้าเต้นเอาเต้นเอา
มีอารมณ์นั้นด้วยเหรอลูกเหรอ
step เอาความความถูกต้องไม่ไม่ไม่เป็นค่ะ
อ่างั้นขอดูแบบเอามั่วๆก่อนจานแบบมันๆเลยอาจารย์
อ๋อ เออเออเออ
เจ๊ปะเจ๊ปะเจ๊ปะ
อันนี้มั่วๆ เออ
โอ้ย ไม่ต้องฝึกแล้วแหละ ขนาดนี้นะ
ถ้าหากว่าจะต้องติดต่อทั้งซื้อของของน้องมินนะซื้อเสื้อผ้ามือสองของหนูติดต่องานให้ติดต่อได้ที่ไหน
เข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้ค่ะพิมพ์ชื่อ เจ ยู เอ็น เจ ไอ เว้นวรรค เอ็ม ไอ เอ็น ค่ะ
เราอยากจะสนับสนุนอย่างน้อยเนี่ยเข้าไปดูน้องตอนไลฟ์เสื้อผ้าไปอุดหนุนก็ได้นะคะถ้าหากว่าใส่ได้ไซส์ไหนเนี่ยอย่าอุดหนุนเพราะความเกรงใจอุดหนุนเพราะว่าเราอยากอยากซื้อแล้วก็ถ้าเกิดอยากเรียกใช้งานในเรื่องของการขับเสภาหรือแม้แต่ร้องเพลงเราว่าคนนี้ทำได้
ทำได้
เนาะสู้ลูกสู้อีกนิดนึงใจเดียวเก่งมากเลยวันนี้ขอบคุณน้องมินค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพวกเรานะคะทั้งห้าคนต้องลาไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่บ่ายสองโมงตรงจันทร์ถึงศุกร์ทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ